สวัสดีครับ กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับกับ แปลงที่ดินนะครับที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้เนี่ยเนื้อที่รวมขนาด 4 ไร่ 69 ตารางวานะครับ จาก 3 โฉนด รวมกันนะครับ ภาพถ่ายภาพนี้นะครับเป็นภาพถ่ายเมื่อเดือนตุลาคม 2565 นะครับตัวนี้เนี่ยเราอยากให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับว่าตอนข้าวเขียวๆนี่เป็นยังไงนะครับน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ น้ำไม่ท่วมนะครับ มีวิวเขา โดยรอบนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับแปลงนี้ อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ 200 เมตรนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เดินทางต่อมานะครับ โดยเป็นถนนลูกรังนะครับรถยนต์เข้าถึงนะครับ คราวนี้เนี่ยมาที่ภาพนี้แล้วนะครับ ภาพนี้นี่ก็เป็นภาพหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเพิ่งไปมาเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ 26 นะครับ ก็ เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับแนวเขตนะครับ ก็อยู่สุดเถียงนาตรงนั้นพอดีตรงที่รถจอดนะครับ แล้วก็ไปสุดตรงต้นมะพร้าวนะครับ ที่เห็นอันนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็มี ชาวบ้านนะครับเข้ามา เก็บฟางกันนะครับ เห็นฟางเก็บกองอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ใกล้ชุมชนนะครับ เห็นมีแท้งน้ำอยู่ อันนี้ก็มาสุดที่เขตเพื่อนบ้านนะครับ คราวนี้ให้ดูบรรยากาศมุมสูงหน่อยนึงนะครับ นี่ก็ แสดงแนวเขตคร่าวๆนะครับ ติดลำห้วยนะครับ อันนี้ก็ ให้เห็น ทุ่งนานะครับแนวเขตเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับ แปลงนี้นี่อยู่ห่างจากถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็กรมที่ดินของอำเภอเถินเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากชุมชน บ้าน ล้อมแรดนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ได้ไกลชุมชนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ย ยังไม่ถึงนะครับ น้ำประปาก็ไม่มีนะครับ ถ้าหากว่าจะใช้ก็คงจะเป็น ไฟฟ้าโดยโซล่านะครับ แล้วก็ ระบบน้ำนะครับ ก็คงใช้เป็นบ่อน้ำตื้น บ่อน้ำตื้นก็ออกแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำในลำห้วยเยอะนะครับ ก็แสดงว่าน้ำใต้ดินเนี่ยยังพอมีเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้เห็นนะครับมุมมองจากที่ดินนะครับ ไปที่ตลาดอำเภอเถินบ้านล้อมแรดนะครับ ไม่อยู่ไม่ไกลชุมชนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเห็นแนวแม่น้ำวังนะครับ ถัดจากแม่น้ำวังนะครับ ไปสัก 500 เมตรนะครับ ก็จะกลายเป็น ตัวถนนพหลโยธินละนะครับเห็นวิวเขาล้อมรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะ แพนกลับมาที่ ตัวที่ดินนะครับ อันนี้มีลำห้วยยาวตลอดนะครับ ชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์กันเยอะแยะนะครับ อันนี้เห็นภาพข้างล่างนะครับรถยนต์เข้าถึงนะครับ ก็หากว่าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แปลงนี้ขายไม่แพงนะครับยกแปลงแค่ 355,000 บาทเท่านั้นนะครับ รวมโอนให้ด้วย นะครับ ราคานี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ